ใครจบใครใครงอมเหรียญบาทหกเหรียญ ใบ
น้
มีคำว่าน้
ำตรงตรงท่อน้ำ แทงน้
ำเออไปสลับกัน
ยังไม่ได้หกเหรียญเลย
เหรียญบาทแปดเหรียญ ได้กี่คำแล้วเนี่ย
ำสอง
สองคำอยู่
ผมเดี๋ยวย่า
ครบนิ้ว
ผมเดี๋ยวย่า พระธาตุอ่ะ พระธาตุอ่ะผมเดี๋ยวย่า พระธาตุอะไรอ่ะเชียงรายอ่ะเชียงราย หมุน หมุนดอยอ่ะ
เบลฟาวมีคำว่าดอยเปลี่ยนคู่ เร็ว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  เหรียญบาทหกเหรียญเหรียญบาทหกเหรียญ
เราตรงเชียงราย เออ ไม่ใช่เชียงรายไม่รู้จักไง
ไม่คือ ไม่คืองง
เข้าใจ พูดนะครับไม่เหมือนไม่เหมือนไม่คือไฟแต่มันเป็นอย่างที่
ไปเช็ค
ไปไปไป เปลี่ยนกันมา ไหนบอกเลยเหรียญบาทเท่าไหร่กี่เหรียญ
เอายาใส่แต่
เฮ้ย
เอายาใส่เอายาใส่ กินกันกินกัน
มีคำว่ามอเตอร์ไซค์ มีคำว่ามอเตอร์ไซค์
อย่าบอกอู้อู้ได้นะลูก
อู้ได้เนอะ
มันอู้มาได้ อีดูครับ
วินอ่ะวินอ่ะ
วินมอเตอร์ไซค์
มีคำว่ามอเตอร์ไซค์
วินอ่ะวินมอเตอร์ไซค์อ่ะ เขาใจห้องวินอ่ะ ทำได้เป็นทางการของวินนะ อาสาทางการของวินอ่ะวินมอเตอร์ไซค์อะไรมอเตอร์ไซค์อะไร
ไออย่างว่าเขาว่าอย่าง
อะไรอ่ะ
อ๋อ
เปลี่ยนไหมข้ามไหมเปลี่ยนเปลี่ยน
ข้ามไหม
มอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์ภาษาไทย
ข้ามเปลี่ยนคู่เลยนะ ข้ามไหม
ข้ามเหอะข้าม
ไปเปลี่ยนคู่
คืออะไรอ่ะ
ไปสิงงก่อน
ไหนอ่ะ
เหรียญบาทแปดเหรียญ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหรียญบาทแปดเหรียญ ไปไป ห้ามจับกินตลอด
เอาไปหัวเราะเอา เออลืมกินเดี๋ยวจะไปโอ้กินท่านอยู่
เอ้ยไอ้อะ ไป
เอาจริงๆห้ามปฏิเสธฉันสิ
ขนมโบราณอ่ะขนมโบราณ ที่มันประกบคู่อ่ะแค่แค่แค่ ทอดลงกระทะ
มีคำว่าขนมครก
แล้วก็ คนผู้ดีสมัยเมื่อก่อนอ่ะ
กิน ต้องกินด้วย
คนผู้ดีสมัยเมื่อก่อนอ่ะ
ขนมครกคุณนาย
เดี๋ยวแล้วไม่ใช่
ขนมครกชาววัง
เออไปไป
โอ้โห
ไหนบอกแล้ว
เหรียญเดี๋ยวสิบหนึ่งเหรียญ
สองเหรียญ
ไอ้ที่คือรถไฟนะ ไอ้ที่คือรถไฟ
อย่าอย่าเงียบเงียบ
กิน
ถือไฟ ถือไฟ
ใครนะ
ก่อน ต่อไปเร็วเร็วเร็ว
ยังบอกใครอันนั่นกวาง
บอกเลยบอกเลยนาย
อ่ะ
ชอบไหมเนี่ย
พอเอาไว้เลยนะ
ขายกวาง
พูดเลย
พูดเลย
เอาไปไว้คุณเปิ้ลพูด
อาปาก
ในถังจะเกา
อ๋อส้มหมดแล้วเมื่อกี้
โอ๊ย
เร็วเร็ว
แต่เราจะตัวเองอู้มาได้
ตรงข้ามตรงข้าม
ไปไปเรื่อยๆ
จี พี เอส อ่ะ
อะไรจักรวาล